Episode ที่ สี่ นะฮะ เรื่อง Vue Instance นะฮะ คือเราทำ Vue มาแล้วล่ะ เราสร้าง Component เป็นแล้วล่ะในบทที่แล้วนะครับ ซึ่งเราดูกันเนี่ย ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง Component หนึ่ง Component หนึ่ง Component นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยคือ Component ใหญ่ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สี่ Instance ที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะมาดูว่าแต่ละ Instance เนี่ยข้างในเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ จุดที่ หนึ่ง ก็คือใน Vue Instance ของเรานะครับ ทุกครั้งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เราจะหลักๆจะใช้ Data กับ Method ก่อนนะครับ ก็เราเคยใช้ Data แล้วคือตัวนี้นะครับ เรามี Data นะครับ Methods เนี่ยเราเคยใช้แล้วตอนที่จะทำคลิกนะครับ มีคลิก handle click นะ Method อยู่นี่นะครับ ต่อไปเนี่ยความจริงเรามี props ด้วย props คือเรารับค่ามาจาก component อื่นได้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าเขาพูดถึงอะไรต่อนะครับ ความจริงมันมี dot watch dot อะไรอย่างอื่นนะฮะว่ามันปีเปลี่ยนแปลงค่ายังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงวันนี้เนี่ยไม่ใช่พวกนี้ ความจริงอยากจะเป็นเรื่อง life cycle ซึ่งความจริงเนี่ยมาอธิบายสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือเมื่อเราสร้าง instance view object มาหนึ่งอันนะครับ พอมันถูกสร้างนะครับ ในกรณีเนี่ยแต่ละอันน่ะ อันนี้ถูกสร้าง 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 ทุกครั้งที่ถูกสร้างเนี่ยมันจะมี มันจะรัน อ่า มันจะมี binding function อยู่ตามนี้นะครับ ใน init ปุ๊บ มันจะรันฟังก์ชัน before create ให้ run created ให้ แล้วก็จะวิ่งลงมาทำอย่างอื่น เราไม่ต้องสนใจมันมากก็ได้ มันก็จะมารัน before mount mounted ทุกครั้งที่มันจะมีอัปเดต มันจะมี before update แล้ว updated before destroy แล้วก็ destroyed นะครับ มันจะรันตามนี้เลยนะครับ ผมขอเอาง่ายๆมารันให้ดูคือ before create created at แล้วก็ mount before mount mounted มาให้ดูนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะเอา mount อ่า before create นะครับ แล้วก็ created นะครับ แล้วก็ before mount แล้วก็ mounted นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะ console log แต่ละอันออกมาให้ดูนะครับ ใครใช้ตัว Atom ไม่ค่อยคล่องก็ผมมีวิดีโอชื่อ tips ในการใช้ text editor ให้นะครับ มันจะทำให้พิมพ์ได้เร็วนะครับ อันนี้ก็ให้ดูตามนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลอง refresh page นะฮะ มันจะรัน อันนี้มาให้ดู before create created before mount mounted นะครับ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการรันอะไรใน before create object เรายังไม่เราเพิ่งเรายังไม่ถูก create เลย แล้วเมื่อ create แล้วอยากให้ทำอะไร เมื่อกำลังจะเมาส์เข้ามาบนจอเนี่ย เราจะให้ทำอะไรนะครับ เมื่อเมาส์เสร็จแล้วเอา el ลงไปแปะบนจอเรียบแล้วมันก็จะ run mounted หรือว่าจะ before update updated before destroy หรือแล้ว destroy เนี่ย เราอยากให้มันทำอะไรนะครับ ตามคอนเซ็ปต์แล้วจริงๆแล้วเนี่ยใน most programming use case เลยนะครับ แค่ mounted ตัวเดียวก็เกือบจะเพียงพอแล้วนะครับ อาจจะมีเรื่องตอนอตอนที่ before destroy อันหนึ่งที่ควรจะใช้นะครับ หลักๆจะมีอยู่ สอง อัน ตัวเนี้ยเราจะต้องทำลาย object บางตัวที่เราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วทิ้งเพื่อที่จะรักษา save memory นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวก set timeout ที่เราเคยเซตไว้อาจจะต้อง deactivate มันทิ้งเพื่อที่จะทำให้โปรแกรมเราไม่ crash อะไรอย่างนี้นะครับ หลักๆควรจะใช้กันอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้มันจะรันก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนหน้าไป แล้วมัน object เนี่ยมันไม่ถูกใช้ละนะครับ เราสามารถเอา mount ไปเราเคยรันอยู่ในนี้แล้วนะครับ mount เวลาเรารันตรงนี้เนี่ยใน to do item เนี่ย เนื่องจากว่าของเรามี to do สามอัน มันก็เลยจะ mount ทั้งหมด สาม ที ต้องเข้าใจเรื่อง component นะฮะว่ามันจะไม่รันอันนี้แค่ทีเดียว เพราะว่าเรารัน v-for อยู่ตรงนี้นะครับ v-for ตรงนี้เพื่อให้รัน สาม อัน มันก็จะรัน to do สร้าง to do item สาม instance มันก็เลยจะ mount ทั้งหมด สาม ทีนะครับ ถ้าเราลอง refresh ดูก็จะเห็นว่ามันรัน สาม ทีตั้งแต่ต้นเลยนะครับสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเวลาเรา log เนี่ยมันอ่านยากยากนะครับ เราก็สามารถ annotate มันข้างหน้าได้ก็ได้นะ อย่างเช่น mounted อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราอ่านคอนโซลได้ง่ายขึ้นนะครับ เทคนิคที่ หนึ่ง mounted สามอัน เทคนิคที่ สอง คือมันไม่มาไฮไลท์สีนะครับ เราก็สามารถใช้ warn ก็ได้ console warn warn มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ ลองเปิดมาดู เปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้ หรือว่าถ้า console error เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงเลยนะครับ อย่างนี้เลย ก็แล้วแต่ถนัดครับ เป็นใช้ console log แบบง่ายๆนะฮะความจริงมันมีพวก Chrome พวก debug tool อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงพวกนั้นคงใช้เวลานี้ก็ทำให้เขียนโปรแกรมง่ายๆได้ละนะครับนะบทนี้อาจจะสั้นหน่อยแล้วก็ คิดว่าหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่เพิ่งเริ่มเขียนนะครับ ก็ท่องเอาไว้ครับ หลักๆเนี่ยใช้อันนี้ mounted นะครับ แล้วก็ before destroy นะครับทำ life cycle ส่วนอื่นๆเนี่ยเมื่อเราเขียนโปรแกรมไปเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะต้องไปใช้อย่างอื่น เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ผมเชื่อว่าโปรแกรมแรกๆ ง่ายๆของทุกคนเนี่ยคงไม่ต้องไปใช้พวกนั้นเยอะนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ